ฟันธงบนจบบนลุ้นเฮ ครับท่าน นำเสนอเพื่อเป็นหลักการแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่ง รัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชม ของตัวท่านเอง สวัสดีครับ สวัสดีกันวันอาทิตย์ ยี่สิบหก แล้วนะครับ นับถอยหลังใกล้เข้ามาแล้ว วันศุกร์นี้ เราก็จะรู้ผลสอบแล้ว คลิปนี้เราจะ พาท่านมาดู ฟันธงบนจบบนในคลิปนี้ครับ มาทบทวน นี่ครับวัดใจเน้นชนบนครับ กับมาดีบนชนกันที่เก้าครับ ชนเก้าตัวเดียวครับที่เหลือก็จับคู่กันนี่ครับ ก็จะได้ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด หนึ่งก็หนึ่ง ห้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด สองก็สอง ห้า สอง สี่ สอง หก สอง เจ็ด เราก็จะคัดไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ คัด ศูนย์ ห้า หก เจ็ด แปด ศูนย์ สาม สี่ เก้า ห้า สอง หนึ่ง สาม สี่ เก้า หก ศูนย์ก็จะมี ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก แล้วก็จะเหลือ หนึ่ง ห้า มาครับ ที่เหลือก็ sorry เสียใจด้วยลาก่อน นี่ครับถ้าเก้าครับ เก้า ห้า เก้า เจ็ด เก้า แปด คัดมาแล้วครับ ห้าชุด ไปกลับไม่กลับตับแตกครับแล้วก็คัดอีกทีครับ คัดอีกทีคัดแล้วคัดอีกนี่ครับ ศูนย์บนคือศูนย์ สี่นะครับ ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ ท่านชอบหรือไม่ เป็นเลขในใจหรือไม่ บางท่านก็ อาจจะชอบอยู่ตามอยู่นะครับหนึ่งบนคือหนึ่ง ห้านะครับ หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง เป็นเลขที่ท่านชอบหรือไม่ จัดให้ไปตามสูตรนะครับ จัดไปทั้งครบ ทั้งหมดคัดเด่นรองกัน นี่ครับ บนชนเก้าครับถ้าเก้ามาก็เก้า ห้า เก้า เจ็ด เก้า แปด ทุกชุดไปกลับตับแตกนะครับ ไปกลับไม่กลับตับแตก <laughs> พูดผิดซะงั้น เออ วัดใจบนครับศูนย์ หนึ่ง สอง แปด ศูนย์นี้ก็หลุดไปครั้งเดียวนะครับ หวังว่าคงเดินต่อ จะเห็นว่าสองนี่หายไปแล้วนะครับ สองในคลิปนี้จะหายไปครับ ก็เหลือแค่ ศูนย์ หนึ่ง เก้า อันนี้ครับ เก้าคือ แปด เก้า ครับ แปด เก้า เก้า แปด ก็คือเลขที่ออกยากนั่นเองครับ จะมางวดนี้ไหม บางท่านบอกว่าตามไม่ไหวแล้ว ตามมาหลายงวดกันไว้ครับ ถ้าไม่ชอบก็กันไว้ครับ คัดเด่นรองกันครับ กันเงิบว่าอย่างนั้น ตรงๆชัดเจน ไม่ต้องไปเน้นถ้าท่านไม่ชอบ แต่ก็ไม่ใช่ไม่ติดเลยนะครับ ไม่ติดไม่จัดเลย จัดไว้ครับเป็นเลขกันก็ได้ นี่นะครับ ฟันธงจบบนในคลิปนี้ครับ สองตัวบน เน้นสองตัวบนก่อนนะครับ สามตัวก็ท่านใดตามอาจารย์ท่านไหนก็คัดมาเลยครับ <coughs> ขออภัยฮะ คัดมาจับคู่ได้ครับ จัดสามตัวบนได้ สรุปคือ ศูนย์คือศูนย์สี่ ตามนี้แหละครับ ศูนย์สี่ แล้วก็เก้าแปด หนึ่งคือหนึ่งห้า คัดเด่นรองกัน ไปกลับไม่กลับตับแตก ชนชอบใช้จัดไปลุ้นเฮ จัดไปนะครับ ชอบตัวไหนชนตัวไหน คัดเด่นรองกันไว้ ขอให้มีโชคมีลาภกันครับ คลิปหน้าก็คงเป็นสองตัวล่างเลยครับ คัดอีกที คัดแล้วคัดอีก วัดใจ ในคลิปต่อไปนะครับ เลขล่าง ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ กดกระดิ่ง กดติดตามกันไว้ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับผม